สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกนรกปลาดุกค่ะ สูตรทำขายนะ ไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลย อ่า วันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกนรกปลาดุกนะคะ อันนี้กระเทียมเจียวนะ อันนี้เจ๊วุ้นซื้อนะ เพราะว่าถ้าทำเองมันไม่ค่อยอร่อย อันนี้ค่ะกระเทียมเจียวเองนะคะ อันนี้กระเทียมเพื่อนๆไปดูได้นะคะ เจ๊วุ้นมีคลิปอยู่นะ อันนี้ค่ะ เนื้อปลาดุกค่ะ เราแกะแล้วเราก็มาสับนะคะปลาดุกย่างเนาะ อันนี้พริกขี้หนูค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไป เอาไปทอด ใบมะกรูดค่ะ นี่เราก็จะไปทอดเหมือนกัน ตะไคร้เหมือนกันค่ะ สามตัวนี้เราจะไปทอดนะคะ ปลาดุกนี่เราก็จะนำไปทอดนะคะ เพื่อนๆทำคล้ายๆปลาดุกฟูเนาะทำให้มันแบบว่าเนื้อมันกรอบก่อนเนาะ แล้วเราเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาทำให้ดูนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี พริกป่นค่ะน้ำตาล น้ำตาลทรายนะเพื่อนๆ อันนี้น้ำปลาค่ะ รสดี ชูรส และอันนี้ค่ะเกลือ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาทำให้ดูนะคะ ว่าทำแบบไหนเนาะ เจ๊วุ้นจะทอดปลาดุกให้ดูนะคะ ปลาดุกนี่ย่างแล้วนำมาแกะแล้วสับนะเพื่อนๆ ทอดลงไปเลย ไฟแรงๆ ทอดแบบนี้เลยนะคะ ทอดให้มันกรอบเนาะ ทอดกรอบแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปคั่วรวมกันเนาะ ทอดให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ให้มันกรอบเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูเนาะ นี่ค่ะ เจ๊วุ้นทอดเสร็จแล้วนะ อันนี้ได้ทอดสามกระทะเนาะ สามครั้งนะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะทอดอย่างอื่นเนาะเวลาทอดเราก็หนีไปไกลๆนะคะ เพื่อนๆมันมีดีดบ้างนะเล็กน้อย นี่จ้ะตะไคร้ใส่ตะไคร้ลงไปเลย ทอดตะไคร้ต่อเลย พอเราทอดปลาดุกเสร็จทอดตะไคร้เลยนะคะ เพื่อนๆตะไคร้ใส่ลงไปเลยนะคะ ทอดตะไคร้ให้ใกล้สุกก่อนนะคะ เพื่อนๆแล้วค่อยแล้วค่อยเอาอย่างอื่นใส่นะ เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะใส่ให้ดูเนาะ อันนี้ทอดตะไคร้ไปก่อน ให้ตะไคร้มันเหลืองก่อน อ่า เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะใส่ใบมะกรูดนะ ใส่ใบมะกรูดก็หลบนิดนึงนะคะ มันจะป๊อแป้นิดนึงนะเพื่อนๆ ใบมะกรูดเนี่ยเราสังเกตง่ายๆค่ะถ้าใบมะกรูดสุกอ่ะมันจะเลิกดีดค่ะมันมันก็ไฟมันก็จะเลิกดีดเนาะใส่ลงไปเลย พริกด้วยนะทอดพร้อมกันเลยค่ะ พริกใบมะกรูดตะไคร้เดี๋ยวมันจะสุกพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าต้องทอดตะไคร้ก่อนเนาะให้ตะไคร้มันสุกก่อนเนาะ เพราะตะไคร้มันจะสุกยากกว่าอย่างอื่นเนาะอย่างอื่นมันสุกง่าย ก็เริ่มได้แล้วเนาะเพราะว่าน้ำมันเริ่มไม่เดือดแล้วถ้าน้ำมันเริ่มไม่เดือดเนี่ยแสดงว่ามันสุกแล้วค่ะของของอ่ะ ก็เริ่มจะใช้ได้แล้วเนาะ เดี๋ยววุ้นจะพามาทำน้ำพริกนรกปลาดุกนะคะเพื่อนๆเอาไปทำได้นะขายเสริมกันกับข้าวแกงได้ค่ะ กับแกงที่เราขายเนาะขายเสริมกันเวลาเราว่างเราก็ทำน้ำพริกค่ะที่ร้านก็มีหลายอย่างเนาะน้ำพริก อ่าสุกแล้วจ้ะ อันนี้พอสุกแล้วนะเดี๋ยวเจ๊วุ้นจะมาปรุงปรุงให้เพื่อนๆดูนะคะทุกอย่างสุกแล้วนะ สุกแล้วปุ๊บเราใส่นี่เลยค่ะนี่ ใส่ปลาดุกไอ้ใส่ปลาดุกที่เราทอดไว้ค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยอ่า อันนี้เจ๊วุ้นก็จะมาปรุงให้ดูนะคะเอาปลาดุกที่เราทอดไว้ค่ะมาคั่ว คั่วแล้วก็ให้มันแบบว่าแตกๆออกนะเพื่อนที่มันเป็นก้อนๆเนาะให้มันแตกๆออกไปนะคะเพื่อนๆนี่ ใส่ไปอย่างนี้เลย บี้ออกนะคะเพื่อนๆบี้ออกเลยเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเนาะ เสร็จแล้วเราใส่กระเทียมเจียวเลยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะนี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปก่อนเลยมาปรุงเลย เดี๋ยวหน้าตาเราก็จะใส่เครื่องปรุงเนาะ กระเทียมเจียวให้มันหอมเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราใส่เกลือไปแล้วเนาะ สวัสดีคุณแม่เรียก ใส่เกลือเราก็จะใส่ชูรสค่ะเพื่อนๆใส่ชูรสเลย ชูรสไปก่อนสองค่ะสองช้อนนะ ไม่กินไม่ใส่นะคะ อันนี้จะรสดีสองช้อนเหมือนกันเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ปลานะสองช้อน ใส่ลงไปเลย สองช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆใส่ลงไปไม่ต้องกลัวนะคะไม่เค็ม นี่จ้ะน้ำตาล น้ำตาลใส่ช้อนเดียวนะเพื่อนๆน้ำพริกนรกไม่ต้องหวานนะคะ เอาให้มันแบบว่ารสชาตินัวๆเฉยๆเนาะ นี่จ้ะพริกป่น พริกป่นที่เราคั่วไว้ใส่ลงไปเลยค่ะสามช้อน นรกปลาดุกนะ ปลาดุกย่างทำ สีสันเริ่มมาแล้วน้ำพริกนรกเราเริ่มมาแล้วนะนี่ ชิมรสชาติเลยนะให้ออกเอ่อเค็มๆค่ะนัวๆ ได้แล้วเนี่ยเทไอ้นี่เลยค่ะที่เราคั่วไว้เนาะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริก พริกเป็นเม็ดๆเนาะใส่ลงไปเลยที่เราคั่วไว้เนาะ นี่จ้ะ คลุกอย่างนี้เลย นี่ คลุกแบบนี้เลยจ้ะ พอเราเราโอเครสชาติได้ที่แล้วเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันก็กรอบหมดทุกอย่างแล้วเนาะ เปิดไฟเบาๆนะคะเวลาเราปรุงอย่างนี้เนาะไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะมันไหม้อันนี้ค่ะหอมที่เจ๊วุ้นซื้อมานะ อันนี้ยี่ห้อนี้อร่อยมากใส่ลงไปค่ะ ถ้าเป็นห่อเล็กอ่ะยี่สิบบาท ใส่เมื่อกี้เท่าห่อเล็กกันเนาะ นี่ ประมาณนี้เลย กรอบๆเลยแบบนี้เลย เวลาเราคลุกเนี่ยอย่าเปิดไฟแรงนะคะเพื่อนๆถ้าเปิดไฟแรงอ่ะเดี๋ยวมันจะขมเนาะไม่เอาไฟแรงนะไฟเบาๆเลย เบาค่อนข้างอ่อนเลยค่ะ นี่ เจ๊วุ้นจะเอามาให้ดูนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย อันนี้น้ำน้ำพริกนรกนะคะน้ำพริกนรกปลาดุกค่ะไม่ใช่น้ำพริกลาบนะเป็นน้ำพริกนรกปลาดุกนะนี่ เจ๊วุ้นทำให้เพื่อนๆดูเอาลองไปทำดูนะคะเนี่ย กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากเลย รสชาติก็จะเผ็ด เค็ม แล้วก็มีหวานแบบป้ายเลยค่ะเผ็ดเค็มแล้วก็นัวๆเลยเราใส่ชูรสใส่อะไรเนี่ยถ้าคนไม่ทานก็ไม่ต้องใส่เนาะแต่ในเจ๊วุ้นใส่นะเพราะว่าเราทำขายเราทำขายเราต้องใส่ดูดิ หน้าตา น้ำพริกนะน้ำพริกนะนรกปลาดุกค่ะที่ร้านเรียกนี่ นี่นะคะเจ๊วุ้นก็มาเทให้ดูเนาะเพื่อนๆอันนี้ต้องเอาไว้ให้เย็นก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเอาไปใส่กระปุกเลยนะคะเจ๊วุ้นขายกระปุกละยี่สิบบาทเนาะนี่ทำให้ดูเลย เทกันแบบนี้เลยเทเก็บไว้นะคะให้มันเย็นก่อนนะ เย็นปุ๊บแล้วเราค่อยไปกรอกนะคะเพื่อนๆ อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกนรกปลาดุกของเจ๊วุ้นเนาะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปทำดูนะคะ ค่อยๆทำเนาะเวลาทอดก็ระวังนิดนึงนะคะปลาดุกเนาะมันก็จะแบบว่าเจ๊วุ้นไม่ได้ใส่แป้งเนาะคือสับแล้วเสร็จแล้วเอามาทอดเลย เราจะเก็บไว้ได้นานค่ะนี่หน้าตาอย่างนี้เลย เป็นน้ำพริกนรกปลาดุกนะคะเพื่อนๆ อันนี้เจ๊วุ้นก็จะมาตักให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่มันเย็นแล้วเนาะ นี่ มาตักให้เพื่อนๆดูว่าเรากรอกยี่สิบบาทกรอกยังไงนะ อันนี้เจ๊วุ้นใช้กระปุกหกออนนะคะ เพื่อนๆ มีแบบมีฝาปิดเนาะ มันจะเป็นฝาแยกกันแบบนี้ค่ะ ของเจ๊วุ้นเนาะ นี่ถ้ากรอกยี่สิบเจ๊วุ้นจะใช้หกออนเลย กรอกอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ ใส่ไปอย่างนี้เลย พอใส่เสร็จแล้วเราเอาหน้าตาด้วยค่ะ เหมือนที่เจ๊วุ้นบอกเนาะ เอาพริกใส่ลงไปข้างหน้าค่ะ เพื่อนๆ ให้มันดูน่ากินเนาะ นี่ เอ่อ น้ำพริกตัวนี้ก็เพื่อนๆถามหาเยอะเหมือนกันค่ะ เจ๊วุ้นขายไม่แพงเนาะยี่สิบบาท นี่ กรอกแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วปิดฝาลงไปเลย นี่จ้ะ นี่ค่ะยี่สิบบาทของเจ๊วุ้นเนาะ อันนี้เจ๊วุ้นก็มากรอกให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ ว่ายี่สิบบาทเจ๊วุ้นกรอกยังไงเนาะ เจ๊วุ้นก็ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ